พี่โย่งอันนี้เขาถามมาว่าพี่โย่งเคยต่อยใครในสนามปะ
เฮ้ยเล่าเลยพี่
หนักกาตาร์ไง
เล่าเลยเล่าเลย
แต่ว่า
ผัวเซ่ผัวเซ่ผัวเซ่
แต่ว่าถ้าถ้า ถ้าเป็นบอลไทยเนี่ยไม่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 ค่อยมีเพราะส่วนมากรู้จักกันหมด
เออบ้าเปล่า
แล้วใครจะไปต่อยเขามึงดูตัวดิ
โอ้โห
ถ้าต่อยแฟนบอลนะไม่แน่
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเออ
ไม่แต่ตอนกาตาร์มีหลายคนถามว่าทำไมพี่ไม่วิ่งเลยพี่ยืนค้ำเลย
แต่โหวิ่งทำไมอ่ะให้บอลวิ่งไปไหนอ่ะ
ไม่คือทีแรกอ่ะ
เคยไหม
ทีแรกถ้าถ้าถ้าไปดูภาพไม่ดีนะ
ต่อยไม่เคย
คือวิ่งอาจจะไปห้ามตอนนี้พอพอไม่รู้ใครโดนไอ้เนี่ย
สอบเดียว
พอจะไปห้ามปั๊บเฮ้ยมัน มันเข้ามาไง
เออ
เออ
พอมันใกล้ตัวกูก็โดนถีบไปก่อนหนึ่งครั้งพอกูก็โดน
เอาก่อน
ไอ้นั่นลงใช่
เอาก่อนนะ
พอถีบปั๊บมันเห็นกูตัวใหญ่มันตามกูมาสี่คนกูก็วิ่งเลยไอ้เชี่ยกูก็ไปมุมไอ้นี่กูไปมุมธงใช่ไหม
มุมธง
เออคือกูกูวิ่งไงเพราะว่า
หยิบธง
ไอ้โก้ไอ้แบรนด์ยืนยืนสงบ
ห้ามห้าม
อ่าห้ามอยู่ตรงนู้น กูก็ไปไอ้เชี่ยวังก็วิ่งตามกูมันก็ไปยื้อธงไอ้คนนั้นนะพอไอ้วังแย่งธงได้ไอ้สัตว์มันแหวกออก
แตกเลยแตกเลยพี่วางถือ
จะเอาธงตี
ไอ้เหี้ย
จะฟาดจะฟาดอ่ะแม่งไปหมดเลย
ใช่ พอไอ้วังแย่งธงได้มันแตกออกเลยโอ้แต่ถ้าไอ้วังแย่งธงไม่ได้นะกูว่ากูต้องมีบ้างเลยนะ
คืออันนี้อันนี้แมตช์ที่สองถูกไหมพี่หรือแมตช์แรก
นี่ใครใครเป็นโค้ช
แมตช์เดียวเลยที่นั่น
ใครเป็นโค้ชตอนนั้นอ่ะ
ใครเป็นโค้ชพี่ตอนนั้น
ปีเตอร์วิท
พีเตอร์วิทเหรอเออ
โอ้พี่
พี่จะ
ใช่
วิทย์
ไม่งงเลยเนี่ย
พี่วิทย์ปวดหัวกูจะห้ามใครวะเนี่ย
เอาไอ้เย็ดแม่
ถูก
พี่ยงอ่ะอยู่ในประตูอ่ะ
เออ
ใครใกล้ใครแกสาวตรงนั้นเลยอ่ะ
เฮ้ย พี่ยงต่อยนั่นร่วงเลยนะ
เออ
เหรอ
ใช่ใส่ถุงมือ
ยืนอยู่ไอ้นั่นไม่รู้เรื่องเลย
ไม่แล้วนายนั่นก็ไม่รู้เรื่องเงี้ยเหรอ
ไม่แกก็
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่เหรอ
เฮ้ยเก็บไปแล้วเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
เออนั่นนั่นนั่นกูเห็นป่ะ ทำไมมึงหาภาพเร็วจังวะไอ้นั่นนะกูวิ่งไปแล้วนี่
เออ หวนแล้วหวนแล้ว
เออตอนนั้นน่ะแต่กูวิ่งไปแล้ว
ฉีกที่หมายเลยอ่ะ
พี่หน่อพี่หน่ออุ้ยโค้ชใครมาห้ามเอ้ยอย่า
นี่นี่มันยังไม่จบนะมันมีตรงมุมธงอีกนะ
มีมีอีกภาพหนึ่งกูวิ่งไปแล้วนี่วิ่งไปแล้ว
นี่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 ไงนี่ไงนี่นี่นี่เห็นป่ะเอาเลย
เออ เออเอาดิ
รู้เลย
เออเฮ้ย
นี่นี่เออ
เอาเอาเหรอเอาเอา
ฉีกแล้วไหมฮะ
กูอ่ะยันว่า
ดิ เอาดิเอาดิ
โอ้ยแม่ย้อยโอ้ย
เอาดิเออใครวะเนี่ย
โอ้โหไอ้ภาพนี้มันมันยาวจังวะ
อย่าหมันที่หมาย
ไอ้ห่า
คือแบบจริงจังเลยต่อยจริงจังเลย
ไอ้ไอ้เบอร์สิบหกใครฉีกมาได้ไหมฮะ
ไม่นะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วแล้ว อ๋อพี่จ๊บอ่ะ
เออจับ
พี่จ๊าบพี่จ๊าบ
แล้วตอนนั้นเอาจริง
โอ้ยเยี่ยเนี่ยชีแบบโอ้ยหลัง
หลังหลังจบแมตช์นี้มันโดนแบนอะไรเยอะไหม
หลัง
ไม่มีอันนั้นอุ่นเครื่องเฉยๆนี่
ไม่มีเหรอ
อุ่นเครื่องแล้วก็หลังจากจบแมตช์เนี้ยแล้วก็ไปไปไปเล่นอีกแมตช์หนึ่งที่
แล้วก็เจอกาตาร์
เจอทีนี้แหละไม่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 แต่ก็เบากันละ
ไอ้
ไม่ได้แล้วตอนนั้นเขาเขานี่แล้วมั้ง
ไม่แต่ตอนนั้นเคลียร์หมดแล้วมั้งพี่เคลียร์
แต่แต่มันตลกตอนไหนรู้ไหม มันพักโรงแรมเดียวกันไงก่อนที่จะแข่งกัน
โอ้ยชิบหาย
แล้วก็ตอนที่ขึ้นลิฟต์อ่ะกูว่าขึ้นลิฟต์กับไอ้ไอ้คนที่กูกระโดดถีบอ่ะ ไม่ไม่ไม่ฟังนะกูไม่รู้แล้วกูกระโดดถีบมันนะ
เออ
มันอ่ะตัดหนังสือพิมพ์แล้วก็มันมันนี่เอาไว้มันเคลือบอ่ะ
เออ
แล้วมัน หยิบกระเป๋ามาให้กูดู
<laughs> จริงเหรอ
กูบอกกูสอน
บอกพี่
ไอ้เหี้ยกูจำแม่นเลยเหี้ยคือไม่มันมันก็สองคนกูอยู่ไหม มันก็
สุดยอดอ่ะ
เออมันก็เอาให้กูดูไงกูโอ้ sorry sorry
ดีมันไม่ล่อพี่ในลิฟต์นะ
เฮ้ยจริงๆนี่แม่งเรื่องจริงเลยนะ
เออ พี่อายเปล่าอายไหม
คือกูอ่ะบอกตรงว่ากูอ่ะรู้รู้สึกผิดนะ
เออ
รู้สึกผิดแต่ว่าด้วยด้วยด้วยความที่แบบไอ้เหี้ยใจรักชาติไง ประเทศเราใครห้ามมา
เฮ้ย
พวกกูมีเรื่องกูต้องเอาด้วย
เฮ้ยแต่นัดที่สองไม่มีใครเตะกันเลยนะ
เออเหรอ
เออ
เออนัดที่สองนี่แบบ
ไม่ผมอยากรู้ไอ้ไอ้แมตช์นะพอมันไอ้ตีกันปุ๊บ
อืม
ทะเลาะกันแล้วก็จบเลยนะตัด
จบเลยจบเลย
จบเลยแล้วแล้วแล้วมัน
ไอ้เหี้ยกลับมาเล่นไงต่อ
มันมีขอโทษอะไรกันในตอนนั้นไหมหรือไม่แยกก่อนเลย
เออมันมีอะไรวะพี่
ไม่แยกไป
โอ้ไม่มีได้ไงพอเช้ามานี่ มี
เป็นทูตเลยมั้ง
ฟีฟ่ามา
ไม่ใช่เหมือนแบบจากใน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 วังอ่ะคือในในหลวงอ่ะ
อ่า
ใช่ให้เหมือนพระราชเลขาโทรมาไง โอ้แล้วก็อากองมาบอกว่าเฮ้ย
อ๋อ
แบบเวลาเล่นอย่างนี้นะต้องแบบใจเย็นเพราะว่านี่มันก็คือการทูตอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่ใช่ใช่
อ่า
โอ้แม่งตอนนั้นก็แบบเอาซีเรียสเลยตอนนั้นแบบ
ซีเรียสเลยนะ
กูก็ไม่ซีเรียสได้ไงฟาดต่อยกันจริงจังเลยคือ
ไอ้นี่เลยอ่ะ
โอ้แล้ว
แบบยืนสาวกันเลยอ่ะ
ครั้งแรกมั้งที่ที่มีเรื่องในในเกมอุ่นเครื่อง
น่าจะ
ใช่พี่ครั้งแรก
นานาชาตินี้
ไม่แต่จริงๆก็น่าจะโอ้โหดู ใหญ่สุดแล้วมั้งที่เคย
ที่สุดแล้วไม่มี
ใช่ใช่
เนอะ
ไม่มีอีกแล้วใน
ที่สุดแล้วที่สุดแล้ว
เออเออเออ
ระดับชาติอ่ะ เออ
แต่มันก็พอเรามาดูตอนนี้มันก็อาจจะเหมือนคุยสนุกสนุกกันนะ
มันตลกอ่ะแต่ตอนนั้น
แม่ง
เออ
ไม่ตลกนะ
มันที่ไปเลยเมื่อกี้
โอ้แต่นะตอนนั้นมันมันไม่ตลกนะ
มันตลก
เออใช่เป็นประเด็นใหญ่อะ
โอ้นี่ถ้า ถ้าเป็นตอนนี้น่าจะโดนแบนกันเยอะนะ
โอ้โห
โอ
โอ้
พี่
ใช่คิด
้รออะไรอ่ะ
ได้แบบ
ว่าใช่ไหม
แน่นอนอ่ะ
ใช่
ไม่ผมว่าจะโดนแบบ
ชัวร์ชัวร์
เลิกทั้งชีวิตเลยอ่ะเออห้าม
ห้ามแข่งอะไรด้วยเออ
เออเออ
ยุ่งระดับชาติอะไรเงี้ย
อืมอืม
เหลือ